สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับผลงานของอากิระนิชิโนะที่พาทีมชาติไทยร่วงตกรอบคัดบอลโลกที่ UAE หลังเสมออินโดนีเซีย 2-2 และพ่ายเจ้าภาพ 1-3 ซึ่งผลงาน 10 นัดหลังสุดของนิชิโนะเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวเท่านั้น ซึ่งนั่นทำให้อนาคตของนิชิโนะเริ่มไม่แน่นอนซะแล้ว และหากไม่สามารถเอาชนะมาเลเซียในนัดสุดท้ายได้ อาจจะมีการนั่งโต๊ะพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตของกุนซือทีมชาติไทยเลยทีเดียว ล่าสุดถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกโซเชียล โดยแฟนบอลไทยต่างมองว่ากุนซือที่เหมาะสมจะรับไม้ต่อจากอากิระนิชิโนะนั่นคือมาซาทาดะอิชิอิ อดีตกุนซือแชมป์เจลีกอย่างทีมแกร่งคาชิมะแอนเลอร์ที่ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นเฮดโค้ชของทีมสมุทรปราการซิตี้ แม้จะเป็นทีมระดับกลางๆของไทยลีกนับตั้งแต่อิชิอิเข้ามาทำงานภายในปีเดียว เขายกระดับของทัพเขี้ยวสมุทรขึ้นมาได้เป็นอย่างมาก ปั้นนักเตะอย่างเจริญศักดิ์วงกรกลายเป็นนักเตะที่ทำให้ทีมเจลีกหลายทีมต้องการตัว ทำให้เจ้าเท่สร้างผลงานโดดเด่นกระทั่งคว้ารางวัลแข้งจอมแอสซิสต์ไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แถมยังปั้นให้บาลอสไทเดลี่กองหน้าส่วนเกินของบีจีปทุมคว้าดาวซัลโวสูงสุดไทยลีกได้อีกด้วย มีหนำซ้ำเขายังปั้นผู้เล่นอย่างจักรกิจลาภตระกูลจนทีมยักษ์ใหญ่อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องตัดสินใจเซ็นซื้อขาดไปร่วมทีม รวมถึงเออร์เนสโตภูมิภาแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสเปนที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกก่อนจะถูกทีมเจ้าบนทุ่มอย่างบีจีปทุมซื้อขาดไปเป็นแกนหลักทางฝั่งซ้ายเพื่อลุยเวที ACL ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่กำลังเดินหน้าเตรียมความพร้อมเพื่อลงดวลฟาดแข้งกับเสือเหลืองมาเลเซีย ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G ที่ UAE นัดสุดท้ายเพื่อชิงอันดับ 3 ของกลุ่มในการคว้าโอกาสไปเล่นในเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ล่าสุดมีรายงานว่าอากิระนิชิโนะกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยเตรียมนำทีมงานโค้ชไปติดตามดูฟอร์มของมาเลเซียของกุนซือตันเชงโฮที่จะลงเตะในคืนวันที่ 11 มิถุนายนที่จะพบกับเวียดนามเวลา 23:45 น.เพื่อสเกลรูปแบบการเล่นของมาเลเซียก่อนที่จะต้องดวลกันในนัดสุดท้าย ซึ่งมีเป้าหมายเก็บชัยชนะเหนือเสือเหลืองให้ได้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่เจอกันที่บูกิจาริวไทยบุกไปพ่ายมา 1-2 ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแนวรุกชาวไทยวัย 21 ปีที่อยู่ระหว่างทำภารกิจสำคัญกับทีมชาติไทยในศึกคัดบอลโลกที่ UAE ล่าสุดเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ได้ประกาศโปรแกรมปรีซีซั่น 2 แมตช์ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งคาดว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์จะใช้เกมปรีซีซั่นในการทดสอบตัวผู้เล่นของทีมรวมถึงธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ทีมชาติไทยจะได้รับโอกาสติดทีมลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้ด้วย โดยเกมแรกเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่จะพบกับเบอร์ตันอัลเบียนในวันที่ 24 กรกฎาคม ณ สนามพีเรลี่สเตเดียมเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ส่วนเกมที่ 2 เลสเตอร์ซิตี้จะพบกับวีคอมวันเดอร์เลอร์ 28 กรกฎาคมที่สนามอดัมพาร์คเวลา 19:30 น.ตามเวลาในท้องถิ่น เปิดชื่อ 3 แข้งเจลีก อังเก้ปอสโคกู ดึงร่วมทีมกลาสโกเซลติก สื่อที่ยุโรปรายงานอังเก้ปอสโคกูจะทำหน้าที่เกมสุดท้ายในการคุมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่จะพบกับ Honda FC ในศึกฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพ 2021 หลังจากนั้นเขาจะอำลาทีมและบินไปเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ที่กลาสโกเซลติกสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลีกสกอตแลนด์ โดยจะมีทีมงานที่เดินทางไปเป็นผู้ช่วยอังเก้ที่เซลติกด้วย คาดว่าจะเป็นเควินมาสแคทอดีตนักเตะทีมชาติออสเตรเลียซึ่งจะเป็นหนึ่งในทีมงาน รวมถึงจะมีการดึง 3 แข้งเจลีกไปร่วมทีมกลาสโกเซลติกในครั้งนี้ด้วย เบื้องต้นมี 3 รายชื่อประกอบไปด้วย โกกิมาชิดะจากคาชิมะแอลเลอร์ เคียวโงะฟูรุฮาชิจากวิสเซนโกเบ และคาโอรุมิโตมะจากคาวาซากิฟอนทาเล่ ส่วนอีกหนึ่งแข้งคู่ใจจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอย่างธีรทรบุญมาทัน ต้องลุ้นติดตามกันว่าจะได้ย้ายตามนายใหญ่ไปหรือไม่ มิติติยะไพรัตน์ประธานสโมสรที่ปรึกษาสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดยอมรับการขาดพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลศิวกรเตียตระกูล เอกนิษฐ์ปัญญาและสรานนท์อนุอินทร์อาจมีผลกระทบเช่นกัน ในการเตรียมทีมลุยศึก AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มที่อุซเบกิสถาน ผู้เล่นทั้ง 4 รายอยู่ระหว่างช่วยทีมชาติไทยลุยศึกคัดบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่ UAE ทำให้ไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นกับทีม ซึ่งนายใหญ่กวางซงยอมรับมีผลกระทบ แต่อีกมุมก็ถือว่าเป็นผลดีต่อผู้เล่นคนอื่น จริงๆก็มีผลกระทบพอสมควร เพราะทั้ง 4 เป็นผู้เล่นแกนหลักของเรา แต่เราก็เข้าใจว่าทั้งหมดติดภารกิจกับทีมชาติไทย ซึ่งสโมสรอื่นๆ ก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเรา ถ้ามองในแง่ดีก็ถือว่าอย่างน้อย 4 ผู้เล่นของเรายังได้ฝึกซ้อมอยู่ ในแง่ของสภาพร่างกายความฟิตก็ไม่น่าห่วงอะไร อีกอย่างทำให้ผู้เล่นที่เหลือในทีมได้แสดงศักยภาพด้วยว่าใครดีหรือไม่ดีพอ รวมถึงเด็กๆดาวรุ่งที่จะก้าวขึ้นมาสู่ชุดใหญ่อีกหลายคน สำหรับทีมชาติไทยเหลือโปรแกรมอีกหนึ่งนัดในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะพบกับทีมชาติมาเลเซียในวันที่ 15 มิถุนายน จากนั้นผู้เล่นทั้ง 4 ของเชียงรายจะเดินทางจาก UAE บินตรงไปสมทบที่อุซเบกิสถานต่อทันที โดยสิงห์เชียงรายอยู่ในกลุ่ม H ร่วมกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ กัมบะโอซาก้า และแทมเปเนสโรเวอร์ ซึ่งจะเป็นการประเดิมสนามพบกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้ในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ เจริญศักดิ์วงกรแนวรุกทีมชาติไทยเปิดเผยว่าพยายามผลักดันฟอร์มการเล่นตัวเองอยู่เสมอ เพื่อโอกาสในการลงสนามช่วยช้างศึกในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 8 ที่จะพบกับทีมชาติมาเลเซียในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ เจริญศักดิ์มีชื่อเป็นหนึ่งใน 23 แข้งช้างศึกชุดลุยสุดฟุตบอลโลก 2000 รอบคัดเลือกรอบ 2 ทั้ง 2 เกมที่ผ่านมาที่เสมอกับอินโดนีเซีย 2-2 และแพ้ต่อ UAE 1-3 ซึ่งเจริญศักดิ์วงกรเปิดเผยว่าตัวเองพยายามผลักดันฟอร์มการเล่นอยู่เสมอเพื่อโอกาสลงสนามช่วยทีมในทัวร์นาเมนต์นี้ ตอนนี้เพื่อนร่วมทีมรวมถึงตัวผมพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะพวกเรายังเหลือเกมอีกหนึ่งเกมกับมาเลเซียซึ่งมันมีผลต่อการได้ไปเล่นในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ 2023 ผมต้องการช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเพื่อตอบแทนแฟนบอลชาวไทยเพราะพวกเรามาเล่นที่นี่ยังไม่สามารถชนะได้เลยสตาฟโค้ชนักเตะรวมถึงทีมงานทุกคนที่อยู่ที่นี่มีความมุ่งมั่นพวกเรายังเชื่อมั่นในกันและกันพยายามฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อผลการแข่งขันที่ดี เมื่อผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้โค้ชนิชิโนะพยายามให้ลูกทีมกลับไปแก้ไขกันใหม่ร่วมมือร่วมใจกันผมคิดว่าพวกเราต้องคืนสภาพร่างกายจิตใจให้เร็วที่สุดเพื่อให้พร้อมในก่อนเกมเจอกับมาเลเซีย ส่วนเรื่องที่จะได้รับโอกาสลงสนามให้เป็นหน้าที่ของโค้ชผมรู้ว่าทุกคนมีโอกาสอยากให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้มากที่สุด มาเลเซียเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ทีมของเราต้องศึกษาคู่แข่งให้ละเอียดผมคิดว่าทีมงานสตาฟโค้ชของเราเตรียมแผนรับมือมาเลเซียไว้ได้แล้วและคิดว่าจะเล่นแบบรัดกุมเราต้องการชัยชนะในเกมนี้อยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่เกมกับมาเลเซีย ผมพยายามผลักดันตัวเองเพื่อให้มีโอกาสลงสนามส่วนเรื่องที่จะได้ช่วยทีมหรือไม่ขอให้เป็นการตัดสินใจของโค้ชผมพร้อมอยู่แล้วสำหรับกับทีมชาติไทยพร้อมที่จะลงไปสู้เพื่อทีมและแฟนบอลส่วนเรื่องการจัดตัวผมคิดว่าโค้ชเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทีม ขอบคุณแฟนบอลไทยมากๆในแมตช์ที่เราแพ้ UAE เราเห็นแฟนบอลชาวไทยเขามาให้กำลังใจในเกมนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรือเดินทางมาจากประเทศไทยรวมถึงแฟนบอลทางบ้านด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบากพวกเราเห็นกองเชียร์เข้ามาเชียร์ถึงสนามผมและทีมรู้สึกขอบคุณมากๆมันตื้นตันใจจริงๆพวกเราพยายามกลับมาสู้ใหม่เพื่อพาทีมชาติไทยเดินหน้าต่อไปเจริญศักดิ์วงกรกล่าวทิ้งท้าย แข้งทีมชาติไทยลั่นขอสยบมาเลเซียทิ้งทวน เจริญศักดิ์วงกรผู้เล่นทีมชาติไทยเปิดเผยว่าเกมที่ทีมชาติไทยจะพบกับมาเลเซีย ตอนนี้เป้าหมายของผู้เล่นทีมชาติไทยทุกคนอยู่ที่การพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะผลการแข่งขันนัดที่พบกับมาเลเซียมีผลต่อการได้ไปเล่นในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ ขณะนี้สตาฟโค้ชผู้เล่นทีมชาติไทยทุกคนที่อยู่ที่นี่มีความมุ่งมั่นเชื่อใจกันและกันพยายามฝึกซ้อมเพื่อผลการแข่งขันที่ดี2เกมที่ผ่านมาผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้อากิระนิชิโนะก็กระตุ้นให้ผู้เล่นทุกคนกลับไปแก้ไขกันใหม่ร่วมมือร่วมใจคืนสภาพจิตใจและร่างกายให้เร็วที่สุดเพื่อให้พร้อมก่อนเกมเจอมาเลเซีย ผมพยายามผลักดันตัวเองเพื่อให้มีโอกาสลงสนามส่วนเรื่องจะได้ช่วยทีมหรือไม่นั้นขอให้เป็นการตัดสินใจของโค้ชผมพร้อมเต็มที่อยู่แล้วกับทีมชาติไทยพร้อมที่จะลงไปสู้เพื่อทีมและแฟนบอลส่วนเรื่องการจัดตัวคิดว่าโค้ชเป็นคนเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับทีม ส่วนนฤบดินทร์แบ็คขวาทีมชาติไทยกล่าวว่าบรรยากาศในทีมตอนนี้ทุกคนพยายามลืม2แมตช์ที่ผ่านมาและโฟกัสไปเกมกับมาเลเซียว่าจะทำอย่างไรเพื่อเก็บ3แต้มทุกคนมีสมาธิกับเกมมากอยากเก็บชัยชนะในเกมสุดท้ายเพื่อขอบคุณแฟนบอลที่หนุนหลังใน2เกมที่ผ่านมาเชื่อว่าศักยภาพของทุกคนสามารถเก็บชัยชนะได้ทุกทีมที่เล่นในรอบนี้เก่งทุกทีมบางทีมมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นดังนั้นจึงต้องทำการบ้านและมีสมาธิกับเกมนี้ให้มากที่สุดก่อนลงสนามพบกับมาเลเซียทีมชาติไทยมีเวลาพักนานพอสมควรคิดว่าทุกคนจะฟิตเต็มที่ขอบคุณแฟนบอลไทย2แมตช์ที่ผ่านมาอาจไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังแต่แมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วที่ทุกคนจะเก็บ3แต้มให้ได้